สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล NBA ครับซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นการแข่งขันใน NBA จบ 82 เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับ พรุ่งนี้ครับก็จะเป็นเริ่มการแข่งขันใน NBA Play-In นะครับสักประมาณ 3 วัน แล้วก็วันเสาร์ก็จะเป็นเริ่มการแข่งขันนะครับใน NBA Playoff แล้วครับในการประกบคู่ต่างๆเนี่ยจัดกันมาเรียบร้อยแล้วครับมาดูที่สายตะวันตกแล้วครับอันดับที่1ครับโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์นะครับที่อันดับที่ 1 ของลีกในปีนี้ครับจะรอเจอผู้ชนะอันดับที่ 8 ซึ่งจะมาจากในรอบ Play-In นะครับส่วนนะครับอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นการเจอกับอันดับ 4 กับอันดับ 5 นะครับ นั่นก็คือเดนเวอร์นักเก็ตจะชนกับ LA Clippers นะครับ ซึ่งถือว่าคู่นี้นี่มวยถูกคู่เลยครับ เพราะทางด้านของนักเก็ตกับคลิปเปอร์ไม่เบื่อไม่เมากันเลยนะครับ อีกคู่นึงครับก็จะเป็นการเจอกันของเลเกอร์แล้วก็มินนิโซตาทิมเบอร์วูฟนะครับ ซึ่งคู่นี้เรียกได้ว่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนะครับรอที่จะเจอกับทางด้านของเลบรอนเจมส์อยู่แล้วนะครับ อีกคู่หนึ่งครับสายล่างนะครับก็จะเป็นทีมอันดับที่2นะครับนั่นก็คือฮิวสตันร็อกเก็ตจะรอเจอผู้ชนะในเพลย์อินในฐานะทีมอันดับที่7นะครับซึ่งในรอบเพลย์อินจะเป็นอย่างนี้ครับก็คือในการประกบอันดับที่ 9 กับอันดับที่ 10นะครับก็คือทางด้านของ Sacramento Kings นะครับจะเจอกับทางด้านของทีม Dallas Mavericks นะครับและสมมติถ้าใครชนะก็จะเข้าไปเจอกับผู้ชนะนะครับระหว่างทางด้านของ Golden State Warriors เนี่ยแล้วก็ทางด้านของ Memphis Grizzlies ซึ่งจะเจอกันในรอบ Play-in แหละครับซึ่งถือว่ามันแน่นอนครับกติกาใน Play-in อย่างที่เราเคยทราบกันนะครับก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับอันดับที่ 7 จะเจอกับอันดับที่8นะครับถ้าอันดับที่ 7 หรืออันดับที่ 8 ทีมใดทีมหนึ่งเกิดชนะก็จะเข้าสู่ในรอบ Play-off ในฐานะทีมอันดับที่7นะครับส่วนทีมที่แพ้นะครับก็จะรอเจอผู้ชนะระหว่างทีมอันดับที่ 9 กับทีมอันดับที่ 10นะครับซึ่งในสายตะวันตกก็คือจะเป็น Sacramento Kings หรือทางด้านของ Dallas Mavericks นะครับมาดูที่สายตะวันออกกันบ้างนะครับอันดับที่1ครับทางด้านของ Cleveland Cavaliers ก็จะรอเจออันดับที่ 8 ในรอบ Play-in ซึ่งจะมีการตัดสินกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับก็จะเป็นอันดับที่4นะครับ Indiana Pacers จะเจอกับทางด้านของ Milwaukee Bucks นะครับซึ่งถือว่ามันแน่นอนแล้วครับในคู่นี้ครับอีกคู่หนึ่งครับก็จะเป็นทางด้านของ New York Knicks ครับจะเจอกับทางด้านของ Detroit Pistons ซึ่ง Detroit Pistons ต้องบอกว่าปีนี้นี่ถือว่ามาดีจริงๆครับแล้วก็ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะครับส่วนอันดับที่2นะครับก็จะเจอกับทีมในรอบ Play-in อันดับที่7นะครับซึ่งในรอบ Play-in ของสายตะวันออกนะครับอันดับที่7นะครับก็คือทางด้านของ Orlando Magic จะเจอกับ Atlanta Hawks ซึ่งเป็นทีมอันดับที่ 8 หากใครชนะก็จะเข้าไปเจอกับ Boston Celtics แหละครับส่วนผู้แพ้ก็จะไปรอเจอกับ Chicago Bulls หรือ Miami Heat นะครับซึ่งหากใครชนะก็จะเข้าไปสู่ในรอบ Play-off ในฐานะทีมอันดับที่8แล้วครับนี่ก็คือนะครับใน NBA Play-in และใน NBA Playoff นะครับซึ่งจะเริ่มกันในวันพรุ่งนี้แหละครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ
15-13, Portland back in front. LeBron turning the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.